เสร็จแล้วเราก็เอาทุกอย่างไปตัดต่อจะ GroupOFRL สวัสดีครับ เพื่อนๆถามว่าไฟล์วิดีโอที่ถ่ายกับมือถือ และที่ถ่ายกับกล้องมันจะต่างกันขนาดไหน โทรศัพท์มือถือคือเครื่องนี้นะครับ แล้วก็กล้อง DSLR ผมมี 60D นะครับ มันเก่าแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังใช้ได้ดีอยู่ วันนี้จะมาลองทดสอบดูซิว่าถ้าเราถ่ายวีดิโอด้วยมือถืออันนี้เป็น Samsung Galaxy A50 นะครับ แล้วก็กับกล้อง DSLR ตัวเนี้ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยคุณภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอที่ถ่ายออกมาให้ดูลักษณะของภาพมิติของภาพ ขนาดไฟล์ที่ออกมาซิว่ามันจะใหญ่แตกต่างกันขนาดไหนนะครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากล้องก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าตัวมือถือเนี่ยตั้งที่ Full HD 30 frame rate แต่ว่าตัวกล้องเนี่ยมันสามารถทำได้แค่25 frame rate แต่ Full HD เหมือนกันนะครับขอใช้ตัวบนแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะลองถ่ายวัตถุนะครับ เอาอะไรก็ได้มาวางเป็นแบบนะครับ
อันนี้แล้วกัน อย่างตัวนี้จะเป็นขาตั้งกล้องลองให้เป็นวัตถุนะครับโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยตั้งค่าหน้ากล้องไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีโหมดปกติทั่วไปนี่คือกล้องมือถือนะครับ นี่ผมใช้มือเปล่านะครับ ค่อยๆเคลื่อน ตัวนี้ผมปรับจากสภาพแสงแล้วเนี่ย นี่ผมตั้งหน้ากล้องไว้ที่ f 2.5 ตอนนี้ผมวางกล้องไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วเซตไว้ที่ดูตรงนี้ชัดๆนะครับ set speed shutter ไว้ที่300เปิดหน้ากล้องไว้ที่ 2.8 ครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีการละลายหลังได้นะครับ สังเกตจะมีตัวสเกลตรงนั้นตั้งอยู่ตรงกลาง โอเค มือถือก็ วางไว้ในลักษณะมุมที่ใกล้เคียงกันเนาะระยะโฟกัสจะไม่เท่ากัน มันด้วยลักษณะของเลนส์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าเอาแบบใกล้เคียงเนาะประมาณนี้เนาะ กันเนาะ อันนี้ซูมได้นะครับ ซูมหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ผมจะลองถ่ายแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมใช้โทรศัพท์เนี่ยครับซูมก็พยายามจะให้ภาพมัน ใกล้เคียงกันนะครับ แค่พอเป็นไอเดียประมาณนี้เนาะ อันนี้คือภาพจากมือถือนะครับ อันนี้คือ กล้องนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองกด play ไปพร้อมๆกันแล้วไปดูไฟล์เนี่ยคุณภาพมันต่างขนาดไหนแล้ว ตอนนี้ผม กด record ทั้งที่เป็น มือถือแล้วก็กล้องแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องจะลอง run ไปสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูคุณภาพที่ว่ามันต่างกันขนาดไหนเนาะ คุณภาพที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่า ตัวไฟล์เป็นยังไงขนาดเป็นยังไง ระยะมิติภาพเป็นยังไง แต่ถ้าที่ดูจากหน้าจอตอนนี้นะครับ จะเห็นว่า กล้องเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ระยะหรือมิติของภาพ มันสามารถที่จะกำหนดหน้ากล้องได้ทำให้มีระยะแบบหน้าชัดหลังเบลอมากกว่านะครับ โอเค แค่นี้ก่อนเนาะ1 2 3หยุดพร้อมกัน ลองดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ทั้งในมือถือทั้งในกล้องเนี่ยนะครับ ไปลงในเครื่องคอมดู แล้วก็จะไปดูขนาดของไฟล์เนี่ยมันจะแตกต่างกันขนาดไหนเนาะ ทีนี้มาสรุปผลการทดลองแบบคร่าวๆของเรากันนิดนึงแล้วกัน มือถือผมเนี่ยมันไม่มีโหมด Pro คำว่าโหมด Pro นี่คือก็จะสามารถตั้งค่าต่างๆ ได้คล้ายๆกล้องเลย อันนี้เป็นไฟล์วิดีโอที่ได้จากการถ่ายมือถือนะครับ ผมซูมเข้าไปนิดนึงก็จะมีลักษณะภาพประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็คิดว่าโอเคอะถ้าเป็นภาพถ่าย close up ใกล้ๆมือถือเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยนะอันนี้ไฟล์ที่ถ่ายเนี่ยนะครับเป็นนามสกุล MP4 MP4 นะครับ ขนาดไฟล์ Full HD 1920 x 1080 30 frame rate ของมือถือเนี่ยนะครับ ถ่าย 46 วินาที ขนาดไฟล์ 95.28 เมกะไบต์นะครับ ทีนี้ก็มาดูทางฟากของกล้องกันบ้างนะครับ กล้องเนี่ยตัว Canon EOS 60D ตัวนี้เนี่ยเวลาบันทึกภาพเนี่ยผมบันทึกภาพเป็น .mov นะเห็นว่าภาพอันนี้วิดีโอเนี่ยจะมีระยะแบบชัดตื้น หน้าชัดหลังเบลอประมาณนั้นนะครับต้องขึ้นอยู่กับเลนส์ที่ใช้ด้วย เลนส์ตัวอื่นก็จะให้ภาพที่แตกต่างกันออกไปนะ ภาพเนี่ยก็จะมีเขาเรียกมีมิติมีมิติมากกว่าของมือถือนะ ซึ่งขนาดไฟล์ที่ถ่าย 46 วินาทีนะครับ เป็น Full HD 1920 x 1088 วิ่งที่ 25 frame rate เพราะว่ากล้องมันทำได้แค่นี้นะครับ ขนาดไฟล์อยู่ที่ 256.33 เมกะไบต์แต่ไฟล์ MOV เนี่ยจะให้ขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารมากกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่บอกว่านี่เป็นการทดสอบแบบคร่าวๆ ยังมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้ขนาดของไฟล์โตขึ้นขนาดนี้นะครับ เรื่องของเลนส์เรื่องของระยะโฟกัสอะไรทั้งหลายต่างๆ นานานะครับ แต่นี่เนี่ยคือเอามาให้ดูกันคร่าวๆ เปรียบเทียบให้เห็นคร่าวๆครับว่าเผื่อประกอบการตัดสินใจนะ
ที่ตอบให้แล้วนะครับ ตามคอมเมนต์ที่ถามกันมา จริงๆก็เป็นการตอบคำถามส่วนตัวด้วยนะ เพราะว่าผมเองก็อยากจะรู้มานานแล้วจนวันนี้พิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนอาจจะเล็งมือถือไว้ บางคนอาจจะเล็งพวกกล้อง mirrorless กล้อง DSLR ไว้เพื่อจะไปถ่ายคลิปนะครับ ก็อันนี้ขอให้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ก็ลองไปเลือกดูนะครับ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่อง GroupOFRL ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาด สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนจบให้ดูภาพตัวอย่างที่ถ่ายด้วย